นักบินสายสั้นนะครับ รับส่งยาทางแถบชายแดนโดยเฉพาะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเป้าหมายจอดแล้ว ครับเป้าหมายจอดแล้ว
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์ผู้ที่มีประสบการณ์การติดสารเสพติดนะคะแล้วก็ผ่านการบำบัดจากวัดถ้ำกระบอกค่ะ คำถามแรกค่ะแรงจูงใจสาเหตุที่ทำให้ติดสารเสพติดค่ะเกิดจากสาเหตุอะไรคะ
สาเหตุก็คือว่า ตอนนั้นอยู่ป.6 เริ่มจากบุหรี่ตัวเลยจากรุ่นพี่เพื่อนจูงใจเรา เราก็อยากรู้อยากลองนะวัยรุ่นเข้าไป ลองติดหลังจากบุหรี่ ก็กลายเป็นยาเสพติด ทีละ
มีตัวไหนบ้างคะที่เราได้เสพไป
ก็มีก้านแดงมีแป๊ะ แล้วก็คือยาบ้า ยาม้ายาอีครับก็
อาการในช่วงติดสารเสพติดค่ะแล้วก็พฤติกรรมนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง
อาการก็แบบ ทำให้เราแบบว่าดีด แล้วก็ไม่อยากอยู่กับที่อยากหาอะไรทำไปเรื่อยแบบ ไม่หลับไม่นอนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วมีเหตุการณ์หรือว่าจุดพลิกผันอะไรคะที่ทำให้เราแบบคิดได้หรือว่าต้องเข้าไปบำบัดคะที่วัดถ้ำกระบอก
ก็โดนพ่อแม่จับได้ ก็เลยตัดสินใจพ่อแม่ตัดสินใจให้ไปส่งอยู่วัดถ้ำกระบอก แต่ว่าเราก็ไม่อยากไป แต่ก็โดนสุดท้ายก็ต้องไปอยู่ดี
ตั้งแต่เราเข้าไปนี่ค่ะวิธีการ บำบัดหรือว่าเขาใช้ วิธีไหนบ้างที่ ทำให้เราแบบเลิกได้เรื่อยๆตอนที่เราเข้าไปอยู่
ก็เขาก็จะมียาเหมือนยาน้ำเหมือนต้มใบน้ำเขียวๆกิน แล้วก็ทำให้เราอ้วกแล้วแบบมีเหงื่อ
สัจจะเป็นสากลทุกชาติทุกศาสนารู้จักสัจจะ สมุนไพรที่เราใช้รักษายาเสพติดเนี่ยเราให้ความสำคัญเพียง 20% แต่ส่วนอีก 80% คือความตั้งใจของผู้ป่วยที่จะหายได้ คือคนเหล่านี้ต้องเปลี่ยนพฤติกรรม ต้องเปลี่ยนนิสัยเท่านั้น จะยาวิเศษแค่ไหนเมทาโดนอะไรก็แล้วแต่วิเศษแค่ไหนถ้าเขาไม่เปลี่ยนพฤติกรรม เลิกไม่ได้
แล้วก็เขาก็มีกิจกรรมให้เราทำแบบว่าเล่นเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับแบบทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีอาการแบบอยากอยู่เหมือนกัน
เคสเราอะค่ะใช้เวลาในการบำบัดนานไหมคะ
2 เดือน
แล้วก็สังคมที่เราเข้าไปอยู่ในตลอดระยะเวลา2 เดือนที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็มีความสุขดีก็แบบ เพราะว่าคนที่อยู่ในนั้นน่ะก็เป็นแบบว่าเหมือนเราทั้งนั้นแหละก็ ความรู้แลกเปลี่ยนกันอะว่าประสบการณ์เป็นไงก็นั่งคุยกัน แต่ว่าบางอย่างมันก็ไม่ดีอะ
ค่ะนี่ก็คือผลกระทบที่เกิดจากการติดสารเสพติดและเข้าไปบำบัดนะคะหลายคนก็คงไม่อยากที่จะเข้าไปลองตรงนี้แต่หลายคนก็หลงผิดที่เข้าไปลองนะคะสารเสพติดนี้ก็ไม่ดีต่อร่างกายไม่ดีต่อจิตใจแล้วก็คนรอบข้างสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ด้วย ตรงนี้นะคะ ความเป็นอยู่ที่ติดยาตอนนั้นมีข้อคิดหรือว่าฝาก อะไรให้ถึงกับคนที่รับชมอยู่ตอนนี้บ้างคะ
ก็จะฝากน้องๆที่ดูอยู่นะครับ อย่าไปหาทำอย่าไปหาลองนะครับทำให้ชีวิตเราติดลบมากขึ้นเลยเสียการเรียนเสียพ่อแม่ เสียคนรอบข้างเสียเพื่อนที่ดีไป ครับ
ค่ะนี่ก็คือการสัมภาษณ์จากผู้ที่มีประสบการณ์ตรงจากการติดสารเสพติดเป็นเคสตัวอย่างที่เรายกมาให้ดูหนึ่งเคสจบการนำเสนอเกี่ยวกับการติดสารเสพติดไว้เท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ